โอ้บายบาย ปัดกวาด เล้าไก่ เตรียมเสริมเอาไก่มาลง แหมชุดนะครับ พร้อมละ งบมาแล้ว การเงินบอกว่างบมาแล้วเด้อ โอเคละ มีงบแล้วบัดนี้ พร้อมลุย นี่เบสิกกวาดก่อน กวาดรอบบริเวณก่อน ต่อไปนี่เอาวัวมาเลี้ยง โอ้ควายควาย ถามอาจารย์ยุทธเพิ่นว่าเลี้ยงควายดีกว่าควายดูแลง่าย ควายดูแลง่ายเหลือวัวเพิ่นว่า วัวลงน้ำไม่ได้เพิ่นว่า ถ้าถูกของเปิ้น อาจารย์ประยุทธ์เพิ่นบอกเพิ่นแนะนำ โอ้เพิ่นก็เป็นนักเกษตรกรเก่านะ นักเลี้ยงวัวก่อนนั่นนะ ประยุทธ์ อาจารย์ประยุทธ์ นี่เอาเบสิกก่อน กวาดบริเวณไว้ก่อน เป็นแนวกันไฟ เหมือนกับ ปรับระดับ แนวกันไฟ อีกต่อไป ก็หนาว ก็เท่ากับหน้าร้อนละ หน้าหนาวก็คือหน้าร้อนดีๆนะ หน้าหนาวนี่ก็คือหน้าร้อนดีๆ เรียบร้อย น้ำออกจาก ยางรถยนต์เรียบร้อย ออกทุกอาทิตย์ท่านพ่อหลวงเอ้ย เป่งละสายวาบๆละ ต่อไปเอาไก่มาลงเลี้ยงละ โอ้นี่ดอกไม้ ประดับไว้มุม เล้าไก่นี่นะมีนัยยะนั่น ประดับให้สวยงามนี่ ดอกไม้สีแดงนี่ ดังโบรักสีแดงนั่นนี่ รักไม่รักดูเอานี่ มีโบรักสีแดงประดับไป โอเคครับ โอเค เรียบร้อยละ โอเค กลับก่อน พักยกก่อน พักยกพักยก กลับก่อนเด้อคุณลุงคุณป้า เจ้าพิชาก็ได้ เดี๋ยวพ่อเอาไก่ลงมาเลี้ยงละมีงบละ การเงินเพิ่นเปยมาบอกละ งบมาแล้วเพิ่นว่าโอเค ล้างมือก่อน ล้างให้ทุกรอบท่านพ่อหลวงเอ้ยน้ำนี่ ไม่ให้ทิ้งค้างไว้นาน โอ้นี่เป็นปัญหานะนี่ ไปก็มุด กลับก็มุดไปถูกเรื่องได้ แจ้ง เอาฟองให้ เพิ่นตัดแล้วนี่ เดี๋ยวเพิ่นมีมือตัดอยู่ ตาแก้ว ตาแก้วรับออเดอร์เนี่ย นะ หรือไม่ถ้าตาแก้วจะรับ จะซื้อให้เปิ้ลซื้อเปิ้ลก็แล้วกัน แล้วก็จ้างตาแก้วตัดให้เอางั้นดีกว่า 2 in 1 นะ หรือไม่ก็ 2 in 10 ไปเลย ทั้งซื้อทั้งให้ตัดให้โอ้โห ใช่ใช่ เหมือนกับ ได้ซื้อไม้แล้วก็พร้อมให้เพิ่นตัดได้ค่าลงค่าแรงไปในตัว โอเคโอ้เอางั้นดีกว่า เคตามนั้นเดี๋ยวไม่งั้น ต้นมะนาวจะเป็นอันตราย เกิดกลางค่ำกลางคืนลมมาวุ้งว้างวุ้งว้างมา ปัดใส่มะนาวหักโอ้กว่าจะปลูกได้นี่ ปลูกเองกับมือเลยแต่ให้เจ้าปิชามันดูแลให้ ตั้งแต่เป็นเบี้ยนั่นนี่10 กว่าปีเลยกว่าจะได้ขนาดนี้กว่าจะได้เห็นลูก ลูกมัน โอเคครับเดี๋ยวตักน้ำไว้ก่อน ตักน้ำไว้ ล้างไม้ล้างมือ ตอนมาสวนก่อน ปลาถอยไปเด้อ ปลาถอยไป แม่คงคาขอน้ำในเด้อ บุญนั้นได้เท่ากัน โอเค โอ้มุดอีกละ มุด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 โอ้ยคนหัวเรา โอ้ เป็นปัญหาเลยนั่น ตัดละต้องตัดละ ไม่งั้น ไม่ได้เรื่องละ